พาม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 มาเยอะจังวะ เงาแตกจนได้ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่มิตรรักนักสุ่มค่ะ วันนี้เราไม่ได้กล่องสุ่ม on tour นะคะ เพราะว่าวันนี้มันจะเป็นกล่องที่เราไม่เคยเปิดนั่นเองนะคะ ก็เลยคิดว่า ลองเปิดคนเดียวดูก่อนละกันนะคะ เพราะว่ากูจะไปขายหน้าต่อหน้าคนอื่นนั่นเองนะคะผมสำหรับกล่องในวันนี้นะคะ คือกล่องเซรามิกนั่นเองนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังกรีดอยู่นี้ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์นะคะ และที่สำคัญตอนนี้ใกล้จะ3ล้าน sub แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ เราจะได้ไปสู่ 3 ล้าน sub ด้วยกันนั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะไปกันอย่างไวนะคะ ไม่ใช่อะไรถ่ายเสร็จแล้วมีธุระต่อ มาก็ยิ่งใหญ่อลังการไปเลยนะคะ เราจะหยิบอันไหนก่อนดีวะเนี่ย เอาอาชิ้นใหญ่สุดตรงนี้เลยไหมโคตรใหญ่ใหญ่กว่าหน้าอีกอะมันดูเป็นแบบว่ามีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนจีนนะอ๋อก็ต้องบอกว่ากล่องนี้ก็คือมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะรู้แล้วน่าจะเป็นของมือสองซะทั้งหมดคิดว่าน่าจะอย่างนั้นแต่ถ้ามีของใหม่เดี๋ยวเราก็คงจะรู้นะคะ อันนี้ก็น่าจะต้องมีขาตั้งแล้วก็ตั้งโชว์ไว้แบบตู้โชว์อะไรแบบนี้ป้าแต่มันควรจะต้องมีขาตั้งนะแบบเนี้ยนะต่อไปค่ะ นี้เลย กาน้ำผู้น่ารักน่ารักมากเลยอะ
เห็นในหนังจีนนะที่เขาชอบรินน้ำชา
ท่านพี่ทานชาก่อนหนึ่งจอกจอกร่วมสาบานชน ตึง ต้องกินยังไง
เนี่ยเราอินอะ
อินอะไรอะ in your area เฮ้ย เสื้อตัวนี้แก มันเป็นเสื้อที่จริงๆเรามีมันมาหลายปีแล้วอะแล้วเมื่อวานก็คือหมายถึงว่าเมื่อวานของวันที่ถ่ายอะก็คือว่าเฮ้ยไวรัลเฉยเลยเพราะว่าโรเซ่แบ็คพิงใส่ตัวนี้ แล้วเราก็จำได้ว่าเรามีไว้เราก็เลยไปเปิดตู้รุ่นเดอะนะคะต้องเรียกว่าแบบ original ไม่ใช่แบบรุ่นที่แบบ pre-order ใหม่ใครอยากได้รุ่น original ประมูลไหมคะ เดี๋ยวถอดให้เลย อ่ะ ต่อพามพามอันนี้จานใหญ่แต่ไม่หนักมาก เป็นลายแบบน้องนกยูงน้องนกกระจิบอันนี้ก็เหมือนกันนะในความรู้สึกเป็นจานเอาไว้ตั้งโชว์มากกว่า ต่อไปค่ะ เรายังคงอยู่กันที่จานใหญ่ โอ้โห อันนี้ก็อลังการค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกเหมือนกันอะหรือเพราะขนาดจานมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันตั้งโชว์แต่ใบนี้หนัก
แต่ยุคนี้คือเซรามิกมาแรงมาก
ใช่ ยุคนี้คือเซรามิกมาแรงมากแล้วเดี๋ยวนี้ใน IG ขายแพงมากเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบยุคของแต่งบ้านอะต้นไม้เซรามิกแจกันกระถางต้นไม้ที่เป็นเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยขายกันแบบแพงมาก หรือจริงๆ ปกติเซรามิกมันแพงอยู่แล้วก็อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะปกติเราไม่ค่อยซื้อไงวันนี้เป็นการเปิดกล่องที่กลัวมากๆเหมือนกันนะต่อไปชิ้นไหนดีวะมันเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูดิ เยอะมากอุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้มันคือกระถางต้นไม้แน่เลยมันมีรูอ่ะ มันน่าจะต้องแบบใส่ต้นไม้แล้วก็ผูกเชือกแล้วก็ห้อยไว้อ่ะ อันเนี้ย น่ารักมากเลย ต่อไปค่ะ โอ้ใจหายวาบใจหายวาบใจหายวาบคืออะไรอ่ะ แก้วชาเหรอ ก็เป็นแก้วชาแบบนี้นะคะ น่ารักดีดูวินเทจมาก น่าจะเหมาะกับคนที่เขาแต่งบ้านในแนวแบบเนี้ยแบบวินเทจไปเลยอะไรเงี้ยสีเงินสีทอง น่าจะเหมาะนะคะ ต่อไปก็คือจานนะคะ แล้วเหมือนจะมีหลายใบด้วย มันวางซ้อนๆกันใกล้กันอย่างเงี้ยเราเดาว่าน่าจะเหมือนกัน เหมือนกัน อันนี้ดูเป็นจานรองกาแฟ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีแก้วกาแฟที่แบบเข้าเซตไหมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ไปค่ะ อุ้ยนี่น่ารัก เป็นแบบแผ่นรองแก้ว อุ้ยน่ารักมากเลยอันเนี้ย ลายน่ารักมากๆ ต่อไปค่ะ นี่เลยเป็นแบบว่าถาดน้องกระต่ายน้อยน่ารักมาก โอ้ยใส่อะไรผลไม้รากไม้ปอกแล้วก็วางใส่ยำเลยเหรอไฮโซจังอะเหรอยำเดี๋ยวนี้กี่บาทเดี๋ยวนี้ยำ20 บาทก็มีนะที่อิงจะไปเนี่ยเดี๋ยวอิงจะไปรีวิวที่ช่องส้มหล่นนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe ช่องส้มหล่นนะคะ ต่อไปคือตอนนี้แกะไม่กล้าเอามาแกะสูงมากกลัวร่วง อันนี้คือเป็นแก้วที่แบบว่าดูเป็นครอบครัว มีคุณแม่นะคะ แล้วก็มาที่ห้องน้ำนะมีคุณลูกกับคุณพ่อนะคะอาบน้ำอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำแบบญี่ปุ่นมากๆก็คือจะต้องมีเก้าอี้นั่งได้นั่งยองๆแล้วก็อาบน้ำต่อไปค่ะ ถาดแบบเอาไว้ใช้ทำกราแตงอันนี้น่ารักดีนะ ก็จะเห็นในร้านอาหารอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะร้านอาหารญี่ปุ่นไม่รู้ทำไมคนญี่ปุ่นชอบกินกราแตงบอกก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าเวลาไปร้านที่มันมีความแบบฟิวชั่นหน่อยๆอ่ะก็จะต้องมีกราแตงทุกร้านเลย ถ้าเป็นร้านที่มันแบบมีความแบบกึ่งๆญี่ปุ่นผสมฝรั่งอ่ะมีตลอดนะคะ ต่อไปครับ อันนี้มันคล้ายกันถ้วยน้ำจิ้มหรือมันคืออันนี้เป็นเซตไอ้นี่ปะซูชิไงร้านซูชิก็จะมีจานเล็กมีตะเกียบแล้วก็มีถ้วยน้ำจิ้มเป็นเซตแบบวางไว้ในร้านอาหารแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะคล้ายกันเพราะว่าน้องมันขนาดเท่ากันเลย มีกี่ชิ้นถ้ามี4ชิ้นก็แปลว่าน่าจะเซตเดียวกันแล้วล่ะอ่ะต่อไปจ้ะเราเชื่อว่าหลายคนที่แบบชอบแต่งบ้านน่าจะชอบกล่องนี้นะเพราะเรารู้สึกว่าของมันน่ารักเซรามิกมือสองมันดูไม่ค่อยมือสองเท่าไหร่เพราะว่ามันแค่ทำความสะอาดมันก็ดูใหม่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะต่อไปค่ะตอนแรกนึกว่าเป็นที่แบบว่าวางแก้วแต่ไม่ใช่มันน่าจะเป็นแบบก็เป็นจานแหละจานแบบกินซูชิเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือแบบกินอะไรที่มันแบบเล็กๆหรือวางแบบคำเล็กๆไว้อันนี้นะคะ นะ จานเล็กๆอีกแล้วญี่ปุ่นมีแบบนี้เยอะมากเหมือนกันเนาะนี่ก็เป็นลายดอกไม้ นะคะอย่าถามว่าดอกอะไรจำอันนี้ไม่รู้แล้วต่อไปค่ะอ่ะมาในส่วนที่มันดูเป็นแก้วบ้าง วิจะบอกว่าแก้วก็ไม่น่าใช่แล้วว่าอันนี้น่าจะใส่นี่เว้ยไข่ตุ๋นทำไข่ตุ๋นป่ะแบบร้านอะญี่ปุ่นว่ะ texture อะไรต่างๆแบบการจับแล้วมันรู้สึกได้ว่าอ๋อโอไฮโยโกไซมัสต่อไปจอกน้ำชาค่ะจอกน้ำชาแบบว่ากินชาเขียวร้อนอันนี้คือ <laughs> ทำอะไรวะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอ่ะเป็นจอกน้ำชาเหมือนเดิมแหละค่ะถ้วยน้ำชาแต่มันน่ารักมากจนไม่อยากขายเลยว่ะเอาจริงๆมันน่ารักก็กินกาแฟก็ได้ไม่ต้องน้ำชาก็ได้ต่อไปค่ะสิ่งนี้ก็คือจอกน้ำชาอีกแน่นอนเลยว่ะจอกน้ำชาจริงด้วยเซรามิกนะคะคือความเป็นเซรามิกเนี่ยมันก็ดูเป็นงานศิลปะได้อีกต่างหากเลยนะว่ามันสวย
อยากทำแบบไอ้เนี่ย
ทำอะไร
ที่มันแบบว่าดิน
ไอ้หมุนๆเหรอ
เออดินเผาหมุนหมุนนะ
อยากทำเหมือนกันนะไปหาที่ทำปะ
เวลาดูคลิปแล้วเพลินจัง
ไปทำไหมไปถ่ายไหมหาที่ทำดีกว่าใครอยากให้แบบว่าส้มไปปั้นแบบเครื่องปั้นดินเผาทำเซรามิกเองคอมเมนต์มานะคะอ่ะต่อค่ะอุ้ยอันนี้น่ารักคิคุแก้วกาแฟ แล้วก็แบบเป็นบรรดาหัวใจน้อยๆนะคะอันนี้น่ารักก็คือเต็มไปหมดเลย ก็คือเทปนี้จะมีแต่คำว่าน่ารักต่อไปอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าขอบมันเป็นสีทองมันดู elegant มากเลยอะค่ะมันดูมีความแบบฮารูฮาราแล้วแบบสีที่ใช้มันก็ดูเป็นสีที่น่ารักอะเป็นสีเขียวที่ดีอะอันเนี้ยข้างในก็มีลายดอกไม้นิดหนึ่งนะคะชอบนะชอบในความที่พอมันมาเป็นเซตเนี่ยมันก็สามารถเก็บไว้ได้มันก็จะดูเป็นเหมือนแบบอุ้ยตั้งใจซื้อมาเป็นเซตต่อไปตอนเด็กๆอะเรื่องจันทโครบอะที่แบบพระอาจารย์ฤาษีให้สิ่งนี้มาและห้ามเปิดอะแล้วพอเปิดปุ๊บแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงแล้วก็มีโจรป่ามาทำร้ายอะ
ก็พระโอบอะไร
ตอนเด็กๆเรียกผอบตลอดเลย <laughs> ตอนเด็กๆเรียกผอบตลอดเลยเว้ยแล้วเพิ่งมารู้เมื่อแบบสักอายุ20หรือ18 19อะไรเงี้ยที่เพิ่งมารู้ว่าอ๋อมันไม่ได้อ่านว่าผอบเหรอมันอ่านว่าพระอบแต่อันนี้ดูเก่าอันนี้มีความแบบว่ามีความขลังพระอบไงห้ามเปิดนะต้องกลับไปถึงเมืองก่อนแล้วค่อยเปิดเป็นของขวัญจากพระอาจารย์ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวโจรป่าจะมาขโมยผู้หญิงไปกันต่อต่อไปนี่คือแก้วที่มีความใหญ่ อีเกียแน่ๆเลยไม่ใช่อีเกียว่ะใช่ป่าวะดูลาเล็กอะไรไม่รู้โอ้ make in France นะเว้ยแต่มันมีความคล้ายกับอีเกียมากๆแต่ไม่ใช่ผลิตในฝรั่งเศสนะฮะต่อไปค่ะอ่ะมาเป็นจานบ้างโอ้โห น่ารักอันนี้ made in Japan น่ารักมากเลยอะ ต่อไปค่ะ อุ้ยสวยสวยสวยนี่สวยโอ้ยนี่มีความเป็นนางเงือกมากเลยทุกคนดีอะ
ไอ้กันนะ
จะกัน จะกินน้ำไหมล่ะ จะกันต่อไปมีถ้วยเล็กถ้วยน้อยเนี่ยเต็มเลยพามพามอันนี้เราเปิดไปแล้วพาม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 มาเยอะจังวะ เดี๋ยวมันเยอะจังอะมีอีกแล้วเนี่ยพาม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  คุณพระตายตาย
เขียนแล้วนะ
กี่อันเนี่ย10 อันอุ้ย10 อันแล้วก็ยังไม่หมด11เงา แตกจนได้ก็คือเท่ากับเมื่อกี้เรามี12 อันแต่แตก1เหลือ11นะคะเลขสวยอุ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้ที่โรยเกลือเจาะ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 
ถูกไปใช้ไหม
ได้นะถ้ามันเจออีกอันหนึ่งอ่ะแค่คู่กันต่อไปค่ะอ่ะเข้าเซตสุดได้เหมือนกันเข้าเซตค่ะมี2อันเดี๋ยวต้องทำความสะอาดตรงนี้หน่อยเป็นแบบว่ารอยของสติกเกอร์ใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคนเหลืออีกไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าน่าจะมีของซ้ำๆเช่นอย่างนี้ก็ชัดเจนว่าซ้ำแรกเดิมเราไม่ค่อยตื่นเต้นเลยแต่ก็นั่นแหละส่วนใหญ่เวลาคนซื้ออะไรพวกนี้มันไม่ได้ซื้อชิ้นเดียวอยู่แล้วก็ซื้อมาเป็นเซตใช้ที่บ้านอ่ะอุ้ยนี่สวย แจกันดอกไม้มาใส่แค่อันเดียวอ่ะน่ารักมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าแค่รู้สึกว่ามันสวย มันสวยแล้วเราก็ต้องแบบค่อยๆพูดกับมันนะมันก็จะแบบ สวยอ่ะ <laughs> มันน่ารักก็ใส่แค่แบบว่าดอกไม้อันเดียวอ่ะเว้ยนี้เก็บเอาไปบ้านต่อไปสิ่งที่เหลือ เป็นบรรดาจานตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้วยตรงนี้นะคะเอาตรงนี้ก่อนเลยละกันโคคาโคลาแจกันดอกไม้เพราะไม่น่าเป็นแก้วมั้ง
แก้ว
แก้วอ่ะ
มันทำทรงเหมือนกระป๋องเลย
ใช่ทำทรงเหมือนกระป๋องแต่ว่าถ้ากินมันเหมือนมันชิดมากแล้วถ้าใครจมูกโด่งก็คือชนจมูกเลยอะใครทราบบอกด้วยค่ะอ่ะตรงนี้ จานอุ้ยสนูปี้ เอ้ยสนูปี้สตูดิโอ Universal Studio Japan ว่ะน่ารักว่ะ
อันนี้มันของสะสมแน่นอน
ใช่ของสะสมต่อไปค่ะทำเดาว่าของสะสมหมดเลยมั้งเนี่ยนี่การ์ตูนเรื่องอะไรมีใครรู้ไหมคะ American Airlines ว่ะอ้าวของแถมว่ะของแถมจากสายการบินต่อไปเอาล่ะเอาล่ะ สุดท้ายเอาล่ะครบครันครับผม มีความเหนื่อยที่แกะและน่าจะเหนื่อยที่จะเก็บด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะเอาไปขายแล้วนะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วกับกล่องนี้รู้สึกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มกับ 2,000 บาทแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้มาในวันนี้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยแล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญ subscribe กันด้วยนะคะผมใกล้จะ3 ล้านแล้วนะคะยังไงก็วันพี่ป้านะอาพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะช่วยส้มมารีด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ